สวัสดีครับ วันนี้มาเช็คระบบ แอร์ โตโยต้าวีโก้ นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ เบื้องต้นลูกค้าเช็คมาแล้วนะครับ ว่าสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ พัดลมทำงานแต่คอมแอร์ไม่ทำงานนะครับ สาเหตุของคอมแอร์ไม่ทำงานเบื้องต้นนะครับ หลักๆเลยก็คือเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าน้ำยาแอร์มีหรือเปล่านะครับ ถ้าน้ำยาแอร์ไม่มีเขาจะมีสวิตช์ตัดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำยาแอร์ไม่มีเขาจะ save นะครับ ให้สวิตช์ตัวนี้ตัดไม่ให้ไฟไปจ่ายที่คอมแอร์นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คอมแอร์ทำงานหนักนะครับ ก็จะทำให้คอมแอร์น็อกได้นะครับ ถ้าน้ำยาแอร์ไม่มีแล้วคอมแอร์ยังทำงานอยู่นะครับ ไม่สร้างความเย็นนะครับ แต่คันนี้นะครับ น้ำยาแอร์มีปกตินะครับ จับเกจดูแล้วนะครับ น้ำยาแอร์มีเต็มเปี่ยมเลยนะครับ น้ำยาแอร์ไม่มีปัญหานะครับ สาเหตุเกิดจากนะครับ ปัญหาที่เจอกันหนักๆเลยก็คือ หนูกัดสายไฟนะครับพอเช็คแล้วนะครับ มีรอยเดินของหนูนะครับ มีหนูมาขี้ไว้ตามกองนะครับ เนี่ย บนหม้อกรองอากาศนะครับ มีรอยขี้หนูนะครับ แล้วก็มีรอยทางเดินของหนูเลยนะครับกลิ่นฉี่หนูเหม็นเลยนะครับ ตอนนี้เหม็นมากเลยนะครับ แล้วก็มีรอยกัดสายไฟเป็นบางจุดนะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ ก็มีรอยโดนกัดสายไฟนะครับ แล้วไปกัดของระบบคอมแอร์นะครับ คือสายไฟเส้นนี้นะครับ แต่ว่ามันไปกัดอยู่ใต้อินเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมต้องทำการถอดอินเตอร์ออกนะครับ เพื่อจะตัดต่อสายไฟที่หนูกัดนะครับ เพราะเอาไฟส่องเข้าไปดูด้านล่างแล้วครับ มีรอยหนูกัดอยู่นะครับ ก็ต้องอาจจะโดนชุดสายคอมแอร์ด้วยนะครับทำให้ระบบแอร์นะครับทำงานไม่ครบนะครับ ก็คอมแอร์ไม่ทำงานไม่สร้างความเย็นนะครับ ปัญหาสำคัญเลยนะครับ รถคันนี้ก็ใช้นะครับ แต่ว่าก็จอดแล้วก็ใช้นะครับ สลับกันนะครับ ก็จะทำให้มีหนูขึ้นมารบกวนนะครับ เข้ามาอยู่วิ่งเล่นแล้วก็เอาอาหารมากินนะครับ ตามซอกใต้อินเตอร์นะครับ เดี๋ยวทำการถอดนะครับ ถอดอินเตอร์ออกแล้วตัดต่อสายไฟก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวล้างห้องเครื่องให้ลูกค้าหน่อยครับ ฉีด ฉีดน้ำมันนะครับ เพื่อจะดับกลิ่นหนู หนูได้กลิ่นน้ำมันก็อาจจะไม่ขึ้นมานะครับ ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องฉีดเป็นประจำนะครับ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ ฉีดทิ้งไว้นะครับ เนี่ยรอยเดินของหนูทั้งนั้นเลยนะครับ หนูเดินเนี่ยครับ รอยเดินเหม็นกลิ่นหนูนะครับ ฉี่หนูขี้หนูนะครับ เหม็นไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ จอดรถนะครับ ต้องเปิดฝากระโปรงนะครับ ถ้าเราปิดฝากระโปรงนะครับ ก็จะทำให้หนูเนี่ย มันอยู่ในที่อับเขาก็จะเข้ามาได้นะครับ เราต้องถ้าเราไม่ได้ใช้รถเราก็เปิดฝากระโปรงไว้บ้างนะครับ สตาร์ทเครื่องบ้างแล้วเปิดฝากระโปรงนะครับ ให้มีการระบายถ่ายเทนะครับ หนูเห็นมันเป็นโล่งๆ หนูก็ไม่กล้าเข้ามานะครับ ถ้าเราปิดฝากระโปรงไว้เรียบร้อยเลยนะครับ เดินทั่วเลยนะครับเนี่ยครับ มีรอยเดินของหนูทั้งนั้นเลยนะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับ ก็เบื้องต้นก็คือ หนูกัดสายไฟเลยนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวถอดอินเตอร์แล้วเดี๋ยวรายงานให้อีกทีนะครับ ว่าสภาพที่หนูกัดสายไฟจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ ต้องดูแลเลยนะครับ บางคันหนูไปกัดสายหัวฉีดนะครับทำให้เครื่องยนต์เดินไม่สะดวกนะครับ อาการเครื่องยนต์สั่นๆนะครับ แล้วก็วิ่งได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ของอาการที่หนูกัดนะครับ ชอบจริงๆนะครับ ตามซอกข้างในนะครับ ชอบกัดสายหัวฉีดนะครับ แล้วก็ชุดสายไฟนะครับ เกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ โอเคครับ สตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นให้คำปรึกษาได้นะครับ สวัสดีครับ